สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลของหลวง พ่อทวดพระอาจารย์นองรุ่น เลื่อนสมณศักดิ์ปี หกสอง วัดทรายขาวปัตตานี ปี สองห้าหกสอง นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นเสียงเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อทวดด้านหลังเป็นอาจารย์นองนะครับ โอ้โห เหรียญนี้เนี่ยโอ้โหดูความคมชัดดิครับมา รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ก็จัดสร้างมากมายหลากหลายเนื้อนะครับ ที่โชว์อยู่เนี่ยจะเป็นชุดของขวัญนะครับ ชุดของขวัญก็จะประกอบไปด้วย ชุบทองกับชุบเงินนะครับ ลงยาแดงนะครับ ลงยาจีวรพื้นแดงนี่เป็นชุบเงินนะครับจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญหมายเลขโอ้โหหมายเลขห้าหกเก้าโอ้โห ต่อโค้ดของขวัญต่อ เลขโค้ด run number แล้วก็ต่อคำว่าเลื่อนที่สังฆาฏิโอ้โหนี่ครับด้านหลังครับ โอ้โหความคมชัดนูนนะดูดิความนูนนะครับของเหรียญนะ รุ่นนี้ก็มีมากมายหลากหลายเนื้อนะครับอันนี้ก็ดูมาดูความสวยความคมของเหรียญหลวงพ่อทวดเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ใครสนใจบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญมีโชคมีลาภสวัสดีครับ